โอ้ เฮา พวกศึกเฮา
เสียงมวนเลยครับ เสียงโอ
องค์พุทโธ นะโมเป็นเขา
องบุญเธอ นะบ่เป็นเจ้า
ลูกสิเว้าเรื่องเก่าโบราณ สืบตำนานอีสานบ้านเกิด ที่ของเลิศแม่นเมืองยโสธร
ที่ทุกท่านกำลังได้รับชมการแสดงที่สวยงามอยู่ขณะนี้นะคะ นางรำจากคณะเพชรหนองแสงขวัญใจหมู่ที่สามนะคะ
เป็นตาอ่อนซ้อนประเพณี ใหญ่
อ่อนซ้อนกับผู้น้อยผู้ใหญ่
บุญบังใหญ่บังไฟหมื่นไฟแส
นางรำของเราในหมู่สามนะคะหนองแสง
น
ละบังไฟแส
สาทั่วแดนเมืองไทยเมืองเทศ
น
ย้อนต้นเหตุน้ำฟ้าน้ำฝน
ย้อนต้นเหตุน้ำฟ้าน้ำฝน
โมเมืองคนเฮ็ดนาเฮ็ดไร่
เมืองคนเฮ็ดนาเฮ็ดไทย
ดินแห้งไงฝนบ่ห้วยหาม ข่าวปากดำใต้ไผ่วายวอ
ตอนนี้เรา ทุกท่าน ขอต้อนรับ
โอ้แพ็คคู่เลยพอวันนี้ก็
ตายไปก่อน
พอ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุ
ไว้อ้อยซอยที
ราชประชาครับแพ็คคู่ครับ
เคราะห์ยี่สิบแปดยโสธรค่ะ พร้อมท่านผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ
บาด ที
จังหวัดยโสธรค่ะ
พักกันเดือดหอน
ท่านมาให้กำลังแรงใจแล้วก็ส่งคณะเข้าร่วมประเพณีบุญบั้งไฟตำบลย่อมาทุกปีค่ะ
จังได้ฟ้อนขอมาขอฝน พร้อมสู่คนทั่วหน้าด่านมือ
จะเห็นได้ว่า ตั้งแต่นางป้ายของเรานะคะ น้องๆถือพระบรมรูป ถือพานต่างๆนะคะ
เฮ็ดบัง ไฟหมื่นถวยเทพถวยเท
ก็คือพี่น้องชาวตำบลย่อบ้านหนองแสงหมู่ที่สามนะคะไม่ได้เอาจากข้างนอกมาเลยนะคะ
บังไฟแสนจนถวยเทพไทย
เห็นแสดงให้เห็นความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวบ้านหนองแสงหมู่ที่ที่สามนะคะ
เพิ่นจังให้ฝนลังลงมา เศร้าป่าชาบ่อืดบ่อยาก บ่ทุกข์บ่ยากหาอยู่หากิน มีทรัพย์สินในดินในนา หาถกรรมหาจิตผลิตโซ เต็มหน้าเต็มทุ่งเขามาเลี้ยงทองพู
เป็นทีมงานจากเพชรหนองแสงนะครับที่
พืชให้พืชสวน
ส่งสายตาพี่น้องอยู่ในขณะนี้นะครับ มีความพร้อมเพรียงกันเป็นอย่างดีนะครับ
สุม เขาลอดซอ
เสื้อสีฟ้า
พี่และน้องของฮีดของธรรม
กราบขอบพระคุณท่านสมศักดิ์ฟองโล รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลย่อท่านทิพย์นรชัยร่วมรักนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามหนองแสงพี่น้องทุกท่านนะคะบ้านหนองแสงหมู่ที่สามที่ได้ร่วมสนับสนุนประเพณีบุญบั้งไฟตำบลย่อประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้นะคะ
ลูกหลาน
สวยงามมากๆอลังการสุดยอดจริงๆค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจาก ท่านคณะกรรมการตัดสินขบวนฟ้อนรำสวยงามนะคะท่าน วินัยบุ้งทองข้าราชการครูบำนาญและผู้อำนวยการวินัยบุ้งทองเป็นประธานในวันนี้นะคะประกอบด้วยท่านคุณครูระมุนหอมหวนข้าราชการครูบำนาญคุณครูอาภรณ์บุญประชุมข้าราชการครูบำนาญคุณครูระเบียบนามแก้วครูโรงเรียนบ้านคำม่วง คุณครูกฤษกรสุมาศรองผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ยี่สิบแปดต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
แก้มอ่อนๆขอลาไปก่อนเด้อ แก้มอ่อนๆขอลาไปก่อนเด้อ
จะเห็นได้ว่าลีลาท่ารำแต่ละท่าเกี่ยวข้องกับวิถีการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา ชาวอีสานนะคะบ่งบอกถึงความ ยินดีปรีดาในเรื่องของการจะได้เริ่มฤดูทำนา นะคะ
คณะรำเซิงนะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องใน ชุมชนตำบลย่อของเรา
ในหมู่บ้านของเราเลยนะคะ
นะครับ ครับในหมู่บ้านในท้องถิ่นของเรานะครับไม่ค่อยจะมีทางจากที่อื่นนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่จะมากำกล้า <laughs> มามามาต่อสู้นะครับเพราะว่าเรามีงบประมาณให้เฉพาะใน ตำบลของเรานะครับมันก็เลยจำกัดอยู่ในส่วนนี้นะครับเออ แต่ไม่แน่นะครับปีหน้าท่านณรงค์สิมมาอาจจะเอาจากที่อื่นมาด้วยก็ได้ครับเอาไทยภาคสี่แล้วป่ะ
นำเข้าค่ะ
ครับเออ แถวทวาแล้วนะ <laughs>
แต่ละท่ารำนะคะบ่งบอกถึงที่มาที่ไปและที่สำคัญก็คือแสดงออกถึงความรักความสามัคคีนะคะ
จริง
กว่าจะได้ท่ารำแต่ละท่านะคะ
ครับเป็นงามจริง
ต้องฝึกซ้อมกันอย่างน้อยสามเดือนไหมคะเนี่ย ใจ นางรำยิ้มแย้มแจ่มใสสวยงามค่ะ
ไอ้ครับไม่ลง ไอ้ครับไม่ลงว่าควรอันน้องมายิ้มแป้นหยอกล้อน อันพี่น้องผู้ถือป้ายนะครับอัน เป็นแม่บ้านของผู้ใหญ่บ้านแม่นบอก
ยังสงสัยอยู่แม่นบ่
ผมก็ยังสงสัยแบบถามไปดีนะเด้อ
ก็ยังว่าเว่ากระซิบนะก็ยังว่าอัน
โอ้
<laughs> ว่าเป็นลูกไผ่แหม
ย ไปย่านอยู่วะอยู่นี่ ไปย่านผู้ใหญ่บ้านเขาได้ขึ้นศาลนะครับว่ามันพาผู้เยาว์ผู้ใดผู้นี่ อืม
ไม่เป็นไรค่ะเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เรามีหลังบ้านเป็นกำลังแรงใจสำหรับผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านใหม่นะคะ
มาพอง พองดำพองสารวัน สารวัน อ่า
นางรำมาในชุดเสื้อสีฟ้าสดใสนะคะ
อ่าสารวัน ตั้งสาร
ผ้าถุง ปีกจกนะคะ
ดนตรีก็ได้ครับเออ นี่แหละครับ เป็นเครื่องดนตรีของภาคอีสานครับมันเล่าใจเป็นตะเบิง ไปแสดงที่ไหนครับในงานต่างๆครับต่างชาติก็จะให้ความสนใจนะครับ ก็จะมาร่วม เซิงร่วมสนุกสนานกับ ดนตรีของอีสานเราเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่ามันเร้าใจนะครับ มันไปซ่อมมือใดเพิ่นก็ไกลไปก็ยังบ่ได้เห็นเพิ่นซ้อมแต่เพิ่นก็พร้อมเพียงเฮียงหน้ากันดีแท้ พี่น้องถ้ามันน้องแสงก็ได้ครับเออ บ้านกับบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าคนคือหลายแต่ว่า อืม บ่ได้เอามาจากทางอื่นนะครับเอาแต่บ้านน้องแสงเฮาเลยครับเออ เออ ว่าผมก็มีส่วนร่วมกันเด้อน้องแสงก็ได้ครับเออมือหนึ่งผมก็ไกลไปเพิ่นก็เอาซ่องขาวมาให้กันครับเออ เฮ้ยเพิ่นว่าเออมึงบ่ซอยกูเนี่ยบอกว่าสันเออซอยหยังล่ะสันสนับสนุนประเพณีบุญบั้งไฟตัวเพิ่นว่าอ๋อก็ดีใจด้วยความเต็มใจคือกันล่ะครับพี่น้องเอ้ยครับ ยำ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 เอาพี่น้องสดๆนะครับผม บ่ทันเลี้ยวได้ครับเนี่ยท่าสั่นนะครับต่อไปจะเป็นท่าเงาได้บาดเนี่ยเออครับครับ โอ้ยอ่อนซ้อนอัน เขาถังซ้ำจังหอยทั้งหลังใส่หมวกสามสี่หาเจ้าหาหน้านะครับแต่มันคักอีดีมันครับ โยยลายโย เออคุณย่าจะพยงเยากระไดโอ้ยอย่ามันเราใจครับเออ อืม
ประชาสัมพันธ์นะคะลำดับการแสดงต่อจากเพชรหนองแสงแล้วนะก็ก็จะเป็นจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะคะ
ได้พยาบาลไม่ครับจะมันเป็นเป็นเหตุเด้ หัวหน้าดา
เป็นไงคะ
เป็นเหตุของไหนที่ฝนตกดีครับถนนพังเบิดบนน้องแสงครับเออโอ้ยครับเออให้อยู่ครับ มันมีแมคโครอะไร <laughs> เออ ครับ เอ๊ะ โอ้ย ผู้ขาก็อยู่วันเป็นสุขกันครับขากระไดครับเออ ได้ยินเสียงดนตรีเสียงกลองเสียงพิณเสียงแค้นเข้าไปมันเป็นตะฟ้อนเป็นตะมวน เออ ไม่อยากลองไปฟ้อนน้ำเขาในหัวหน้า
ยังก่อนไม่ยัง
มันได้คือบ่ละห้องอืม
ค่ะกราบขอบคุณท่านกำนันสมัยขันสำลี นายสถิตพระวงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะคะนายธีรธีรชัยร่วมรักผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนายสมชายวีศรีปัดผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นายเสน่ห์สมศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
อัน
นายปัญญาแก้วพิลึกผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
ครับอันหัวหน้าหัวหน้าเดือนกำลังลุกสิลุกไปฟ้อนนี่ไปกินผมเบิ่งอยู่ครับเออ
แมนบอกค่ะแมนบอกเอิญเพิ่นมาเนี่ย
หัวหน้า โรงพยาบาลส่งเสริมจังหวัดตำบลยอดกำลังลุกว่ามันจะไปฟ้อนน้ำเขาบ่แม่นบ่ครับโอ้ยเปลี่ยนท่าครับขาจังแล้วมาขาจังมาแต่ อืม
นายปัญญาแก้วพิลึกผู้ใหญ่บ้านหมู่หกขอบคุณนางประสิทธิ์จันสาวผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนายไพบูลย์สุขเทศผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดนางมังกรภาคแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านายทีมแก้วมั่นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบและนายนครสมจิตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในการสนับ